สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คนสนิทพร้อมใจเทอาม ชุติมาขอให้โชคดีไม่อยากพูดมากกว่านี้ กลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการลูกทุ่งอีกครั้งสำหรับอาม ชุติมา เมื่อคนสนิทพร้อมใจกันเทนักร้องนักแต่งเพลงคนดัง นครินทร์ เข็มแก้ว คนขับรถที่อาม ชุติมาเรียกว่าพ่อริน และหนึ่งอัญศยา ผู้จัดการส่วนตัว พร้อมใจโบกมือลาศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงอินดี้คนดัง ทั้งที่เคยเคียงข้างต่อสู้ขอฉีกสัญญากับค่ายไหทองคำเรคคอร์ด โดยพ่อรินนครินทร์ เข็มแก้ว เปิดใจในทำนองตัดพ้อเป็นชุดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับอวยพรขอให้โชคดี อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดต่อไป มีอีกเยอะสำหรับสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ทำ ในเมื่อความจริงที่รู้ที่เห็นมันต้องออก ขอบคุณที่พากันพูดออกมาให้ได้ยินนะ ต่อไปนี้พ่อรินขอพูดบ้าง ตั้งแต่อยู่กันมาสองขาที่เดินออกมาจากไหพร้อมกัน ไม่เชื่อใจกันเลยสักนิด เก่าไปใหม่มา สู้กันมาตั้งแต่เริ่มต้น แต่สุดท้ายความดีก็พ่ายแพ้คำพูด ผู้จัดการหนึ่งก็ไปแล้ว ส่วนผมพ่อรินที่สู้ด้วยกันมาตลอด แต่ก็ต้องมาแพ้ เพราะพ่อรินไม่ดีพอ พ่อรินทำดีที่สุดแล้วสำหรับเรื่องงาน ไม่เคยบ่นไม่เคยคิดว่าจะเหนื่อยกับการขับรถ และต้องคุยกับผู้จัดการสารพัดที่จะทำ แต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง วันนี้พ่อรินขอลาออกจากหน้าที่ที่พ่อรินทำนะ ตอนนี้เวลานี้น้องอาม ชุติมา ขอให้โชคดีนะทุกคน จากพ่อริน ส่วนความเคลื่อนไหวของหนึ่งอัญศยาทารสที่พ่อรินแย้มว่าได้โบกมือลาจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวของศิลปิน นักร้องนักแต่งเพลงคนดังไปก่อนแล้ว นอกจากได้แชร์โพสต์ที่พ่อรินเปิดใจ เธอก็ได้โพสต์เปิดใจเป็นภาษาอีสานด้วยเช่นกันว่า จบแล้วให้จบดีๆ ให้เป็นมืออาชีพ หลังจากที่คนสนิทของอาม ชุติมาได้โพสต์เรื่องราวดังกล่าว นักร้องนักแต่งเพลงคนดังก็ได้เคลื่อนไหวใน Facebook ส่วนตัว โดยโพสต์ว่า น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา เงินและเวลาเปลี่ยนใจคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ